ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษหมายเลขหนึ่งค่ะ
ใช้ค่ะหนูเด้อ
ค่ะดิฉันนะคะมีความสามารถพิเศษคือการเต้นหรือการ dance นะคะเต้นให้ฟังสักทีคะ
ขอขอแดนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าดิฉันเต้นไม่ค่อยเก่งนะคะอย่าว่ากัน music
Music ค่ะ
จะตลก
อันนี้เขาเต้นไม่เป็นใช่ไหมคะ
ซักผ้าค่ะ
อันนี้ไม่บ้านตัวจริงค่ะ
ตัวค่ะตัวของไม่ได้ค่ะ
เต้นอ่ะ
เต้นแต่แต่โตนี้
คนที่สองค่ะ
หมายเลขสองค่ะ
นางสาว
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
พอค่ะ
พอค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หมายเลขสามค่ะ
ว่าได้ค่ะ
สำหรับหมายเลขสาม
ความสามารถพิเศษเหรอคะ
แมวมาต่อไป
หมายเลขสี่ค่ะ
แมวแมว
หมายเลขสี่ความสามารถพิเศษคือการเซิร์งค่ะ
สอนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเราจะมาพบกับ หมายเลขสี่กันนะคะ
ณ บัดนี้ค่ะ
เราจะเซิร์งให้เข้ากับจังหวะ
มาเซิร์ฟค่ะ
ผมมาเป็นกำลังใจให้หมายเลขสี่ค่ะ
เออยี่เฮ้ย ลืมถ่ายอ่ะ
เอ
เอ๊ะ
ใช่ไหม เอาเอาละค่ะ
หมายเลข
ผู้ผู้จัดการค่ะ
ตามตามก่อนตามก่อนตามก่อน
คนนี้ฟันไม่เข้าค่ะความสามารถพิเศษค่ะ
ร้องเพลงร้องเพลงค่ะ
ดูค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูไฟนะคะซูมนะคะ
ดูฟันค่ะ
ซูมนะคะ
เราจะไม่บีบบังคับนะคะ เราจะไม่ ค่ะความสามารถความสามารถพิเศษของพิธีกรนะคะ
มีความสามารถพิเศษค่ะ
และ คนต่อไปค่ะ นางสาวจี้นะคะ
หัวค่ะ
ไอ้ผู้ชายเป็นอาจิน ค่ะสำหรับการประกวดนี้นะคะเรามีผู้อำนวยสถานที่นะคะก็คือคุณครูแก้มนะคะคือคุณครูที่สวยที่สุดในโรงเรียนสาค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าคุณครูกำลังทำอะไรกันอยู่ คุณครูออกข้อสอบนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะคุณทำแล้วขอบคุณนะคะ
พี่สามสัมภาษณ์
ก็จะทำนะคะ
ค่ะผู้จัดทำทุกคนนะคะ
สัมภาษณ์ยังไม่ได้สัมภาษณ์กันเลย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะเป็นการสัมภาษณ์นะคะ ผู้จัดทำทุกๆคนนะคะว่า
พอสัมภาษณ์นางงาม
คิดยังไงบ้าง
พูดสัมภาษณ์ไหนบ้างสัมภาษณ์ทีหลัง
ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ชนะการประกวดแข่งขันในเวทีนี้นะคะ ดิฉันก็หวังว่าจะนำเอ่อรางวัลนี้ไปใช้ในทางที่ดีนะคะขอบคุณค่ะ
เริ่มบอกค่ะนี่นี่คือการแข่งขันอะไร
ไม่ได้ตอบเองใช่ไหม
ค่ะ ต่อไปนะคะ
อะไร ช้างค่ะ
จะเป็นจะเป็นบุคคลที่ได้ที่สองนะคะค่ะ ค่ะ คุณมีความรู้สึกยังไงคะกับที่สองที่คุณได้คะ
ดีใจค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะไม่มีที่สามนะคะ แต่เราจะมี แต่เราจะมีรางวัลชมชมเชยนะคะ นั่นได้แก่นี่ค่ะ ฟันไม่เข้า ต่อไปค่ะ
พี่เอาที่สามสัมภาษณ์สัมภาษณ์นางงาม